สวัสดีเวลา 3:53 เรากำลังเดินทางไปวิ่ง เฮ้ย ไป ไปไหนนะ บางแคภิรมย์ วันนี้เธอจะซ้อม long run กี่กิโลเอ่ย 30 โล 35
น่าจะ35
35ใช่ไหม โอเค ไปดูกันว่าความเหือดแห้งเลยนาย เอา ไปเพลงไหนก็จัดมา พร้อมแล้วตื่นแล้ว ไป วัยรุ่น วัยรุ่นขี้กระตือกเปลี่ยนรองเท้าอยู่ พร้อมกับเสียงอึ่งเสียงเอิ่ง มันไม่มืดไปใช่ไหม อุ้ยมันสว่างอยู่นะ ในกล้องอะ ไม่ ใช่ไหม คือตอนเนี้ย ปิดซะงั้น ก็เลยจะไปถามคน ว่า โอ้ โอ้ยรองเท้าเปียก เปียกจนได้ ฮะ ไปตี 5ไปกี่โมง
ต้องวิ่งตรงนี้ก่อน
เออ งั้นเธอวิ่งข้างนอกก่อน
ถ้าไม่ใน Facebook มันเขียนว่าตี 4
อ๋อ
วิ่งนี่ก่อน ครับ
งั้นที่รักเออวิ่งรอบนอกมันก็วงใหญ่เหมือนกันนั่นแหละ
ลองก่อน
โอเค ไป
ต้องวิ่งนี่แหละ
เออ แล้วเดี๋ยวเขารอตี 5วิ่งพร้อมเธออีกที ได้ไหม ได้ไหม
ถ้าปวดที่ก็ต้องข้ามไป
โอ้ย ไป มีน้องหมา ไอ้ เรา วิ่งครบ10 โลแล้วค่ะ ตอนที่ฟ้ายัง มืดๆอยู่เลย ตี 5:44แต่ยังไม่สว่าง เหนื่อยอ่ะ เจ็บขาด้วยอ่ะ แต่ก็เอาชนะตัวเองได้อ๋อไม่ใช่แมลงใช่ไหมปลาแผลเป็น ทุกคน ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก ต้นไผ่ไปไหนก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไปตามหาต้นไผ่กัน บางแคภิรมย์ สวนสาธารณะบางแคภิรมย์ ร่มรื่นดีมาก แต่ว่าถนนมันเป็นหลุมเยอะไปนิดนึง มันไม่เรียบ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ฉันเจ็บขา อ๋อทุกคน คนกำลังมาเยอะนะคะ เพราะว่าใกล้จะ6 โมง อ้าวที่หลักๆโอ้โหตัวเปียกเชียว ไปเลยสุนิสาจะพักแล้ว อันนี้เธอวิ่งไปกี่โลละ
กำลัง15
15หรอ เหลืออีกครึ่งทาง ไหวใช่ไหม
ทำไมล้าๆวะจะล้า
ทำไมอ่ะ เพราะว่าไม่ได้อึป่ะ เพราะว่าไม่ได้อึไหมเกี่ยวไหม
รอโตไป
อ้าว
ไม่รอด
ไม่ได้ ทำไมว่างั้นน่ะเขายังแรงเหลือนะเว้ย นี่เป็นไงขิงเก่ง <laughs> เขายังแรงเหลือนะเว้ยเธอจะวิ่งแข่งกับเขาไหมแต่เธอไปกระโดดน้ำมาปะเนี่ย เธอเปียกเกินอะ
มันง่วงนอน
ง่วงนอน <laughs> เธอเมื่อคืนเธอนอนไปตั้งแต่2 ทุ่มนะ แล้วเขาก็ ไม่ได้กวนอะไร นี่เห็นไหม
ไม่ถึงหรอกเรียน
กบยังทักเลย เอาทำไมว่างั้น
ดูสภาพแล้ว จริง
จริงเหรอ ก็ไปเอาให้เท่าที่ไหวก่อนเขานี่วันนี้เขา10 โลนี่เขาอารมณ์ดีเขาไม่เครียดไม่แบบหงุดหงิดเลยนะ
แน่นโพด ไม่ถึงหรอกเลย ไม่รอด
รองเท้าดำ เปียกจัง
บ้านแล้วเจอกัน
<laughs> หมดสภาพนะ
ใครอยู่ก็อยู่อะกลับบ้านละเจอกัน
<laughs> เราไปหากินข้าวต้มตอนเช้ากันดีกว่า
แล้วเรายังกินพิซซ่าเหมือนเดิมไหม
กินสิ เธอเขาบอกผ่านไป700แคลเธอ1,000แคลเราก็กินได้
แค่1,000 เอง
คนละถาด
คนละถาด
คนละถาดเลยเหรอวะ พิซซ่าชิ้นหนึ่งก็น่าจะสัก300แคล
กินเยอะจัง แม่
ไป
ไปเจอกัน พรุ่งนี้วิ่งไหม
เราจะกินเหรอนะ วิ่งที่บ้านได้ไหมหรือจะมาวิ่งที่นี่ เอาแล้วแต่เธออะ
แค่10 กิโลวิ่งมาวิ่งนี่ดีกว่า
โอเค
วิ่งบ้านวิ่งลู่ปวดหัว
จริงๆ อ่ะ แล้วเราจะจบคลิปนี้ยังไงเนี่ย อ่ะฝากอะไรถึง คุณแม่หน่อยละกัน <laughs> เพราะว่าเราไม่มีคนมาติดตามเราหรอก
ผู้ติดตามไม่มี
เออฝากอะไรถึงคุณแม่หน่อยอะ
ไม่มีอะไร
คุณแม่ผมทำได้แล้วครับพูด
กลับบ้านแล้ว
<laughs>
ไป
โอเค
เอานี้กระเป๋า